ก็รู้สึกว่าผมขึ้นชัดเจน ผมจับทรงได้ง่าย
ความประทับใจส่วนตัวนะฮะก็คือว่ามันได้ผลดีมากๆ
แล้วตอนนี้เนี่ยพอด้านข้างเนี้ยครับมันเริ่มเห็นเป็นสีดำมากขึ้นมากอะเนาะมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดแล้วอะฮะ
ก็รู้สึกว่าขั้นวิธีการรักษาง่ายครับ ขั้นตอนง่าย เห็นผลเร็ว
ส่วนตัวที่เป็นผมเดิมของเราเนี่ยมันจะมีขนาดที่หนาขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับผมลดภาวะการหลุดร่วงได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เรามานะครับผม
ซึ่งมันก็ดีขึ้นในระดับที่ก็อยากแนะนำคนอื่นนะครับอันนี้จริงๆนะนี่พูดจริงๆนะครับ
ไม่เจ็บเท่าไหร่ไม่ครับไม่ไม่เจ็บมาก
เพราะว่าคุณหมอมีเทคนิคพิเศษในการทำ พี อาร์ พี นะครับ
ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจาะเลือดนะครับอันนี้มันก็เจ็บน้อยกว่านั้นนะครับก็ก็สบายๆ
การทำ พี อาร์ พี จากที่นี่นะครับสามารถให้ผลที่น่าประทับใจอย่างมากครับ